วัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Pro นะผม A1708 นะครับก็ลูกค้ามารายการตัวหน้าจอนะผมแตกนะครับมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู จอตัวเก่านะครับผมอยู่นี่นะครับ นี่ หน้าจอตัวเก่านะครับผม ตอนนี้ช่างหนึ่งก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับผมตัวจอในใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับผมนี่ สภาพตัวหน้าจอใหม่นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนเป็นจอในนะครับผม ต้นทุนก็ จะถูกลงนะครับผมลูกค้าก็จะได้ตัวหน้าจอที่ถูกลงกว่า เป็นการเปลี่ยนเป็นจอยกหัวที่เป็นจอชุดนะครับอันนี้ผมใช้วิธีในการเปลี่ยนตัวเฉพาะตัวจอในอย่างเดียวนะผม body ยังเป็น body เดิมของลูกค้านะครับ นี่ฮะ ก็ตอนนี้เรามีอยู่ 6 สาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์ บางกะปิเดอะมอลล์ บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ